ช่วงจำอวดหน้ามานสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
อ่า จำอวดคุณพระครับสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตครับ
ครับผม
วันนี้เสาร์นี้สัปดาห์นี้ต่อเนื่องนะ
อ่ะต่อเนื่องกันศึกบัลลังก์เลือดนี่เล
อ่า
ย
ดูที่ว่า งิ้วลิเก
อืม
แขก
อ่ะฮะ
จะเข้ากันได้ไหม
อ่ะฮะ
เนื้อเรื่องจะไปยังไงเอ้าเชิญเลยครับ
อืม ครับผม เออเออเออ ความเดิมเมื่อตอนที่แล้วท่านอาจจะลืมไปแล้วจะเล่าให้ฟังใหม่ มีคนจีนตามหาพี่น้องออกมาร้องร้องแล้วมันก็ไปเออบอกว่าพี่น้องของเขานั้น มีปานอยู่ที่แขนซ้าย พี่น้องจากมาหลายปีเล่าให้ฟังอย่างนี้แล้วมันก็รีบไปเนี่ยแต่พอมันไปลิเกก็มา พอลิเกมาแล้วมันก็ไป พอไอตัวลิเก ออกมา มันบอกว่าเป็นเจ้าชายเออเชื่อไหมครับพี่น้องหากันหงายท้องหงายไส้ เออเอาแล้วครั้งนี้ก็จะหาเหลือเกิน เชิญเชิญท่านชมได้เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เอ้ยนี่นงไหนไปลองอย่างนั้นล่ะมันกดดันรู้ไหม
ทำไมเอ้า
ลองอย่างนี้มันไม่ดีนะ หากเขาไม่หาแล้วจะทำยังไงอะฮะ
เอา
ถ้าหากไม่หาเราจะอายเขา
ก็เขาไม่ได้อายเราจะอายเขาทำไม เออ เอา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 เออแกจะยกทัพไม่ใช่เหรอ
เออ
ไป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 
ยกทัพโยธาเวลานี้ ทหารก็มีอยู่มากมาย
เอา ทำทะละลำทำทำอ่ะ
มีกันหลายกองพล
เออ
ทหารทุกคนไม่กลัวตาย
เฮ้ทำทะละลำทำทำ
พลช้างขี่ช้างพลม้าขี่ม้าพลลาขี่ลาพลควายขี่ควาย
เอาทำทะละลำทำทำ
พลมดขี่มดพลปลาขี่ปลาพลหมาขี่หมาพลไก่ขี่ไก่
เอาทำทะละลำทำทำ
พลกิ้งกือขี่กือพลจิ้งจกขี่จิ้งจก
แก จะตลกกันไปถึงไหนโอ๊ย
ขอบคุณครับที่เตือนว่าแล้วก็เคลื่อนทับไป เอ้ย
โอ้โห ไม่ธรรมดาตัวนี้ โอ้โห
ลุก
เออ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  อ้ว ออกมา ตามหาพี่น้องชาย ตามหามาตั้งนานนั่นไม่รู้นะว่ามันนะไปอยู่ไหน ตามหาแล้วมาหลายปีแล้วไม่เจอสักทีแล้วไม่รู้ทำยังไง ต้องตามไปอ
เดี๋ยวมันก็หมดเดี๋ยวเนื้อหมดปล่อยปล่อยปล่อย
ีก
ให้ทำให้ธรรมชาติลง
เอ้ย เฮ้ พอหันมาเห็นหน้าสงสัยว่าละจะเป็นพี่ชาย
ฉันเป็นคนไทยอยู่ในท้องถิ่น ไม่ใช่คนจีนและแผ่นดินใหญ่นะ
ถ้าเห็นไอ้นั่นว่าจำได้แน่
เฮ้ยไอ้ที่แน่ๆไอ้นั่นอะไร ฮะ
ที่บอกว่าไอ้นั่นพี่น้องของฉันมีปานที่แขนซ้าย
อ๋อ
เอ้ย
แขนซ้ายแขนซ้าย
มีปานแขนซ้าย
แต่ว่าปานฉันไม่มีฮะ
ไหนดูสิมีไหม
แน่
แหมโกหกว่าไม่มี
อ่า
แล้วนี่อะไร
ฮะ
นี่มีปลาแล้ว
เฮ้ย
มีปลาแล้วเห็นไหม
เอาเมื่อกี้แล้วมันไม่มีปานไอ้ตอนนี้ดันมีปานได้ยังไงอะ
เราเป็นพี่น้องกันแท้ๆเอ๊ะ แล้วแกมีไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมาเออเออนี่เฮ้ยฉันไม่มีนี่นี่อ่ะดูสิฉันไม่มี
อ่า โอ้ แล้วเนี่ย
อุ้ย
มีแล้วเห็นไหม โอ
เฮ้ย้
ย
โอ้ยเดี๋ยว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 ก่อน
ฮะ
แต่ถึงยังไงฉันก็ไม่ใช่พี่น้อง
ก็ปานมันฟ้องไม่ใช่พี่น้องอะไรยังไง
อ้าว
โอ้จำไล่จำไล่ พี่น้องมีปานแดงที่ใบหน้า คิดว่าฉันจำได้อีก
สบายใจแล้วไม่ใช่ฉัน
อ้าวแล้วนี่มันไม่ใช่ปานหรือไง เออมีปานแดงมีปานแดงโถพี่ชาย
ว่าหรือไง
เอ้ย
เฮ้ยเงินฉันไม่มีปานแดง
ไหนลองตะแคง
นี่
นี่ไง
โอ้
เออนี่ไง
ย โอ้ยทีแรกก็ไม่มีปานแดงดันไปตะแคงให้มันเสียจนได้
เออ
นี่ก็เล่นไม่รู้เรื่อง
มาไม่รู้เรื่องได้ยังไง
เออ
มาหาว่าไม่รู้เรื่อง เอ๊ะปลาเหลืองฉันเก็บไว้ไหนวะ
โอ้ หลายสีจังหลายสีจัง
เอ้ย เอ้ยแต่ว่าพี่น้องของฉัน มีปานสีดำจำได้มีปานทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลัง
นี่เล่นเป็นถังเลยไง
พอเหอะฮะเลอเคอะเดี๋ยวจะเลอะเทอะกันไปใหญ่ เอชาเอชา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 หน่อยแม่
เออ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 ฮะ พี่ของฉันมีปานดำ
อะไร
พี่ของฉันมีปานดำหน้าตาคำๆและแถวนี้มีไหม
อ๋อมีคนมาถามอยู่เหมือนกัน แต่ฉันเพิ่งฆ่ามันตาย
ไม่ไม่มีนะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีไม่เป็นไร
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นละ
ใช่
พอพอ
ไม่มีก็คนเราก็ คนเราอยู่ด้วยกันก็ต้องอย่างนี้แหละเออ เจอแล้วพี่ฉัน
ไหน มีปานจนได้
เฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้ นั่งอยู่นี่ใช่พี่น้องไหม
เฮ้ยเอ๊ะแต่ว่าเขาไม่มีปาน
เออ ดูกัน เอาเอาจะไปไหนอะ เออไม่ไม่ไม่
อ๋อ
เออ
เนี่ย
อ่า
ฮะ
อย่ามาโกหกพี่น้องฉันมีปานที่หน้าอกข้างซ้าย
โอ้โห
พี่ปานที่หน้าอกไม่ใช่พูดตลกคือคุณยาย ไม่ใช่อะ
อาสรุปแล้วลิเก
ครับ
งิ้วมั่งลิเกมั่งแข็งก็รวมกันได้นะครับ
ก็เล่นได้เล่นได้
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
มันเป็นศิลปะทั้งนั้น
ได้หมดแล้ว
ครับผมใครไปเถียงใครเถียงแกเนี่ย
ก็ดูอ่ะดูเผื่อเผื่อไม่เชื่อไงต้องดูมันเป็นศิลปะทั้งนั้นแหละ
โอ้เหรอ
เออศิลปะมันมีชีวิต
อาจารย์เฉลิมชัยแล้ว
ต้องคิดสิเป็น
เออ
ต้องดูให้ออกมันต้องบอกให้ถูก
อ้าว มาจากวัดร่องขุนเมื่อไหร่ครับ
เอาสัปดาห์หน้าแล้วครับนายงนพงษ์ดวงใจฉ่อยเรื่องอะไรครับสัปดาห์นี้คุณพระช่วยสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ